ทริปนี้จะพาทุกคนไปนอนโฮมสเตย์กับชาวบ้านกันครับ
เหมือนมาเยี่ยมญาติเลยลูกมาที่นี่มาเยี่ยมญาติ
ตื่นเช้าชมพระอาทิตย์กับท้องฟ้าสีพาสเทลโคตรสวย
นี่ครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว
กินหมึกสดๆที่เพิ่งขึ้นจากทะเล
นี่นะครับเป็นไงสดๆเลยนะจ๊ะ
และอ้าปากค้างไปกับมหัศจรรย์ทะเลไทยครับ ทะเลเรืองแสง
โหมันคืออะไรกันเนี่ย โอ้ยสวย เอาจริงผม Amazing มากนะเนี่ยโคตรว้าวอ่ะ
ไปด้วยกันสัก สาม วัน สอง คืนนะครับ ที่จังหวัดชุมพร
หลังจากขับรถมายาวนานประมาณ แปด ชั่วโมงครับ ตอนนี้ถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว ชื่อเวลาทะเลรีสอร์ท เป็นที่พักอยู่ติดทะเลเลยครับ ข้ามถนนไปเนี่ยก็จะเป็นทะเลเลย ที่พักน่ารักมากครับ มีความมินิมอลนะ แต่ขณะเดียวกันเขาก็ตกแต่งแบบ beach bar มีเรือใบ มี surfboard ตกแต่งน่ารักน่ารักทั้งรีสอร์ทเลย ตอนนี้เรากำลังรอเรือกันอยู่ ก็เดี๋ยวเรือมาก็ไปเที่ยวเกาะกุลากัน ไปชมความงามของทะเลชุมพรกัน เรากำลังจะไป เกาะกุลานะครับ เป็นเรือนำเที่ยว นี่เห็นไหมโอ้โห เอาแค่นี้ก่อน แค่ให้เห็นทะเลกับฟ้าใสๆนี่ก่อน สวยขนาดนี้เลยอะดูดิ นะ ส่วนคนนี้สวยกว่า นี่ฮะ โอ้โห ให้ดูทะเล ให้ดูทะเลก่อน สวยไหม เดี๋ยวไปบนเกาะจะสวยกว่านี้ใช่ไหมครับ เออ เราสี่คน สี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน <laughs> ถึงแล้วครับ เกาะกุลาเห็นข้างหลังไหมเฮ้ยน้ำใสอยู่นะเดี๋ยวพาลงไปดูนี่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  พี่เขาบอกว่าต้องเดินไปเสียค่าขึ้นเกาะก่อนนะครับ นี่ให้ดูน้ำข้างหลังว่าใสไหมล่ะ ขึ้นมาแล้วก็ ต้องไปจ่าย ค่าเข้าอุทยานก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงคือที่เกาะกุลาครับเขาจะเป็นสถานอนุบาลเต่าทะเลครับก็ จะนำเต่าเนี่ยมาดูแลจนกว่าเขาจะแข็งแรงพอที่จะ ออกสู่ทะเลได้แต่ว่าวันที่เรามา น้องออกไปหมดแล้ว ไม่อยู่ให้เราดู <laughs> อดไปก็เดี๋ยวไปเที่ยวที่ชายหาดสวยๆกันครับไปอันนี้เดินขึ้นเขาเล็กๆครับประมาณร้อยเมตรสั้นๆ แป๊บเดียวก็ถึง แต่ทางแบบว่า มีแต่หินว่ะ มันจะต้อง ไต่เชือกเล็กๆลงไป นี่ ไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่า ต้องระมัดระวังนิดนึง อันนี้คือ ร่องรอยของ น้องเต่าทะเลนะครับ
จะขึ้นมาวางไข่
อ๋อ
แต่ว่ามันจะนั่นไปแล้ว
อืมตรงนี้ วางไข่
นี่จะเป็นรอยเป็นรอยเท้าของเขา
อ๋อนู่นไงนู่นไงรอย รอยเขาเดินลงไปข้างล่างไปแล้ว หายไปแล้ว อันนี้เรียกว่าถ้ำพระจีนนะครับก็จินตนาการเป็นรูปพระนะข้างบนนู้นเป็นพระอยู่มองดูดีๆมี ต้นไม้ขึ้นตรงจมูกด้วย <laughs> พี่เขาบอกเป็นอะไรสิงโตแล้วแต่จินตนาการนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบาร์หมึกนะครับซึ่งหัวค่ำเขาก็จะมา จับหมึกกันที่นี่กลางวันเขาก็ทิ้งกันไว้แบบนี้ อารมณ์ feel ประมาณนั้นยกยอใช่ไหมเอออารมณ์ประมาณยกยอ เออเป็นอวน เออ ก็คือดักรอไว้ให้หมึกมันเข้ามาข้างใน
เอาเอาไฟมาล่อ
อ๋อใช้ไฟล่อเออซึ่งเราก็ต้องมาจับมันตอนหัวค่ำใช่ป่ะ แล้วก็ไปทำกิน
ที่เวลาทะเลรีสอร์ทจะมีกิจกรรมเล็กๆให้ทำก็คือปั่นจักรยานหรือขับ เอ ที วี ครับซึ่งเราสามารถเอาไปขับได้ฟรีเลยนะริมถนนเลียบหาดก็ได้หรือถ้าจะลงไปในหาดเนี่ยก็ได้ด้วยครับซึ่งช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีมากถ้าใครมาก็อย่าลืมไปขับเล่นกันนะ
อาหารมื้อเย็นของเราวันนี้นะครับเป็นซีฟู้ดนะครับนี่กุ้งเห็นไหมนี่กุ้งอันนี้ปลาหมึกนี่อาหารใต้นะครับก็อันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าแกงอะไรแกงเหลืองเหรอน่าจะใส่ขมิ้นมาด้วย แล้วก็ของกินเพียบเลยซึ่งเดี๋ยวจะกินปลาหมึกให้ดูก่อนนะนะนี่ฮะ อร่อย อันนี้ปลา น่าจะเป็นปลาทะเล จะบอกว่าบรรยากาศดีมากนะเห็นไหมฟ้าข้างหลังท้องฟ้าสีละมุนมากสีพาสเทล ของที่นี่อร่อยครับใช้ได้ก็เป็นมื้อเย็นของเราวันนี้ครับกินท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เลย บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับหน้าที่พักเราเป็นไงสวยไหมนี่ ตื่นมาแต่เช้าครับแล้วก็รอชมพระอาทิตย์ขึ้นครับเนี่ยข้างหลังนี้เลยเนี่ยโหหน้าที่พักตอนนี้แบบบรรยากาศดีมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว มื้อเช้าของเราเป็น ข้าวต้มวันนี้ฮะบรรยากาศค่อนข้างดีนั่งกินข้าวริมทะเล เดี๋ยวคืนนี้จะ เปลี่ยนบรรยากาศไปนอนโฮมสเตย์บ้างครับเขาจะมีพาไปดูทะเลเรืองแสงด้วย คราวนี้จะไปนอนแบบชาวบ้านชาวบ้านนิดนึง
พอออกจากเวลาทะเลรีสอร์ทนะครับเราขับรถกันไม่ไกลนะก็จะไปถึงอีกสถานที่ของทริปนี้ครับอ่าวครามอ่าวครามเนี่ยเป็นอ่าวเล็กๆครับมีโฮมสเตย์ของชาวบ้านอยู่แค่ สี่ถึงห้า หลังเองโดยที่นี่เขาก็จะยังมีวิถีของชาวประมงนะครับยังมีการหาปูหาปลากันอยู่นะแต่ขณะเดียวกันก็เปิดเป็นโฮมสเตย์ให้เราไปพักกับเจ้าของบ้านเขาได้ครับอย่างในทริปนี้เนี่ยเราไปพักกันที่บ้านตาโฮมสเตย์นะครับมีคุณพ่อคุณแม่เจ้าของบ้านอยู่นะแล้วก็แมวสองตัวให้เราเล่นด้วยและหลังจากนอนชิลไปหนึ่งตื่นก็ถึงเวลามื้อเย็นแล้วครับ
นี่เป็นมื้อเย็นของเราวันนี้นะครับ เป็นเซตสำหรับสองคนนะ อันนี้เต็มๆเลย ใครมาก็จะได้กินแบบนี้นะครับ ทั้งปูทั้งปลาทั้งกุ้งเนี่ย มีผลไม้ด้วยเป็นมังคุดนะนะ กินข้าวกันจ้า อันนี้เป็นปูจ้ะ เป็นปูตุยแล้วนะฮะ เออ เพราะว่า ถ้าเป็นอยู่มันจะดิ้นได้ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นปลานี่นะ ปลาของชาวบ้านนี่แหละ นี่ให้ดูเห็นไหมกุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาก เต็มช้อนอ่ะ มาขอกินเหรอ เหมียว เข้ากล้องหน่อย อาหารสดมากคุณแม่อร่อยปูโดยเฉพาะปู
อร่อย ค่ะ
แล้วก็กุ้ง ผมชอบไปกุ้งไอ้ผัด
ไอ้ไอ้ผัดพริกแกงเขาเรียกว่าชูชีกุ้งซึ่งกุ้งตรงนี้คือกุ้งทะเลเขาเรียกกุ้งแชบ๊วย
ใช่ อ่า
อ่าไอ้กุ้งดองน้ำปลาก็แชบ๊วยสดแล้วก็มาจะดองเราจะดองสดๆแล้วมาฟรีซซึ่งเราค่อยมาทำให้ลูกค้าทานจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ทุกอย่างสดหมดละมันไม่ปลาปลาหัวโป่งที่ทานนั่นคือปลาหัวโป่ง
อืม อืม เออ ปลาไอ้ที่
ปลาหัวโป่งนี่เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับปลาอ่าปลากระพง
อ่า
อ่าสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าหัวโป่งมันจะอร่อยกว่า
เออ
อ่าจะประมาณนั้น
ผมว่าชอบมากเลยอาหารอร่อยโดยเฉพาะปูม้านี่
ค่ะค่ะ
เนื้อสดๆเลยนุ่มแล้วกินง่ายมาก
ค่ะ
อืม
คือมันมันได้สดจริงๆอ่ะที่นี่มันจะมาเจอเจออาหารสดๆจะพลิกแพลงไปตามฤดูกาลของอาหาร
อืม ฤดูกาล เออ
ว่ามันจะมีอะไรบ้างบางทีก็จะมีแมงดามาก็ต้องยำแมงดามีกั้งมีกุ้งมีทุกอย่าง
เออ
ซึ่งทางเราก็จะจัดสรรให้ตามตามท้องทะเลที่ได้มา
เรียกว่า วันนี้จับได้อะไรมาเอานั้นมาทำให้กิน
ถูก คือเราจะ fix ไม่ได้
เออ
ว่าจะให้ทานอะไร
เออ
บางวันแกงเหลือง บางวันแกงคั่วปลาอินทรีได้ปลาอินทรีมา
เออ เออ
ซึ่งมันบอกไม่ได้เลยอะว่าเราจะทำอะไรตามตามตามที่เราลูกค้าต้องการมา
เออ
ถ้าลูกค้าบอกว่าวันนี้อยากทานแกงเหลือง
เออ เออ
ก็จะทำให้
เออ
อ่าประมาณนั้น
แต่ไม่เป็นไรยังไงก็อร่อยทุกอย่าง <laughs> แล้วเรามานะครับเราเหมือนมาอยู่บ้านเขาอะปกติอะคุณบ้านแม่ปูนเนี่ยเขาเป็นหมู่บ้านชาวประมงตรงนี้อยู่แล้วเนาะที่อยู่เองอยู่แล้วแล้วเขาก็ต่อเติมขึ้นมาให้เป็นโฮมสเตย์ให้เราได้พักกันนะครับมีประมาณแค่กี่ห้องเอง
<laughs> อ่า จะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ สามห้องใหญ่หนึ่งห้องเล็ก
ส สามห้องใหญ่หนึ่งห้องเล็กครับมีแขกไม่ค่อยเยอะเออไม่
ค่ะเท่านั้น ค่ะ
เรียกว่าสงบสงบแล้วกันไม่ไม่อึกทึกคึกโครมนะฮะมาแบบมาพักผ่อนจริงๆมานอนลมเย็นมากสบายๆ
อ่า เหมือนมาเยี่ยมญาติเลยลูกมาที่นี่มาเยี่ยมญาติอ่ะ
เออน่ารักด้วย
มาบ้านตาเราต้องมาเยี่ยมญาติเป็นกันเองไม่ต้องไม่มีกฎระเบียบอะไร
เออน่ารัก คุณคุณแม่คุณพ่อเขาน่ารักนะครับมีแมวให้เล่นด้วย
เออ
โอเคอ่ะไปเดี๋ยว
โอเค
คืนนี้ไปออกทะเลกันนะครับประมาณสองทุ่ม
ค่ะไปดูเรืองแสงแพลงก์ต้นสองทุ่ม
เดี๋ยวไปดูหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศไทยอะเออ
อ่าโอเค
อันนี้มอนมอนอ่ะ
อ่าอ่าอันนี้อ่าทาสแมวเยอะ
อืม
ลูกค้าเห็นในรีวิวอ่ะซื้อแมวเลียมาให้ตลอดเลย
อืมแล้วเขารู้ว่าเรามีแมว
เขาเห็นเขาเห็น <laughs> เขารู้ว่าเรามีแมว
รู้เรามีแมว
มาถึงล่อไปเลย
อืมนี่ลักกี้กับซีมอนนะครับไอ้กี้ไม่ได้เป็นสกอยเหรอครับ
เออ
ให้เขายืนได้นะคะ
อ๋อ ลักกี้มันเป็นสกอย
ยกขึ้นหน่อยจะจะยืน
ยกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะยืน
ยกยกอ่าได้
อันนั่นไง
อ๋อดูเดี๋ยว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 
มิกกี้ก็ทำได้
อันนี้ไอ้กี้ก็ยืน
เอากี้ทำได้เหรอ
นะ
เอา
กี้ยืน
กี้
พี่เอา
เอากี้เอามา
เอา
กี้ยืน
กี้กี้ยืนยืนกี้ยืนยืนยืนเร็ว
ยืน
ยืนน้องยืนเร็ว
เอาอึ๊บอึ๊บ
กี้ยืนยืนยืนเร็ว มา
เขาจะลีลา
มายืนยืนยืนเอ
อึ๊บอ่า
อยืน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  เออเออเออ
ที่จะยืนนิ่งเลยแหละ
เออ
อ่ะกี้ยืนกี้ยืน
อ่ะยืนน้องยืนเลย
ยืน
ลีลาเยอะกี้อ่ะ
ยืนเร็วยืนเร็ว ยืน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 เอิร์ดเอิร์ด
เจ้ามอน
เออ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 เจ๋งเจ๋งเอาไม่ทำอ่ะขี้เกียจ สองทุ่มตรงครับเรากำลังจะไปบาร์หมึกกันครับ ก็คือเป็นวิถีชาวประมงของที่นี่มันคือการดักปลาหมึกเอาไว้ใช้ไฟล่อใช่ป่ะ แล้ว เราก็จะไปจับปลาหมึกมากินกันมาแล้วนี่เรากำลังมาบาร์หมึกกันนะครับ
อ่ามันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ปลาหมึกนี้ถ้าถ้านับปีพศนี้ก็ เป็นหลัก ร้อยปีแล้วครับที่ที่มีมาแบบดั้งเดิมเลยครับ
อ
จะเปลี่ยนืก็แค่แค่ไฟที่จาก
ม
เมื่อก่อนก็ตะเกียงเจ้าพายุใช่ไหมแล้วก็มาเป็น อ่าแก๊ส แล้วก็มาพัฒนาเป็นแบตเตอรี่
มันก็คือเหมือนการยกยองี้ใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าเป็นภาคกลางก็คือการยกยอ
ถ้าภาคกลางก็ยกยอครับ
ยกยอเลยครับ
อันนี้คุณพ่อก็ใช้สวิง
ใช่ ใช่จะจะวิ่งตาม
สวิงตักขึ้นมานะฮะนี่ มาตัวเป็นๆเลยนี่
นี่ครับนี่คือหมึกที่ได้มาจากทะเลสดๆเลยครับ
โอ้โหสดๆเลยฮะ
จริง ๆ แล้วบางบางคนเขาอ่าเขาช็อตนะครับ มาช็อตในทะเลกันเลยนะ
ผมก็ชอบผมก็ชอบผมกินได้
แล้วไม่เอาน้ำจิ้มมาเมื่อกี้
ไม่ได้หนุ่มไม่เอาน้ำจิ้มมาได้ได้ช็อตเลยที่นี่ก็เหมือน
อืม
มา หาครอบครัวมาเยี่ยมญาติอะไรแบบนั้น
โอ้
กินกันให้อิ่มไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะ
มาดูใกล้ๆนะฮะนี่
ดูใกล้ๆที่
นี่นี่นี่เต็มเอามีปลาหนึ่งตัว
ปลาเราที่ไม่นั่นก็เราก็จะปล่อยไปลูกปลาที่ใช่
มี อ่าปลาตัวเล็ก ให้มันกลับไปเติบโตกับธรรมชาติ
ใช่
นะฮะ ส่วนปลาหมึกนี่
ก็
ที่เราได้มา
ครับนี่เป็นหมึก
ก็อ่าวันนี้จับกินให้หมด อืม นี่ฮะ
เอาลองลองจับดู ใกล้
วันนี้วันพระอ่ะเดี๋ยวเที่ยงคืนค่อยกิน
ๆใช่ให้พอพ้น
นี่โอ้ยหมึกสดๆเลยอ่ะเออเออ
ตัวก็จะใส
ตัวใส ครับ ประมาณนี้เลย
พังลงไปแล้วก็กลายเป็นปะการังเทียมให้
อืม
ปูปลาหรือว่าสัตว์อื่นมาอยู่ ที่หลบภัยของสัตว์อื่นหมายความว่าทุกปีทุกปีจนกลายเป็นว่าเป็นเป็นแหล่งปะการังเทียมที่ใหญ่อยู่ใต้พื้นน้ำทำให้สัตว์ต่างๆไม่ว่าตระกูลปลากระพงปลาเก๋าปลากระดุกทะเลหรือว่าปลาต่างๆก็มาล่าปลาอื่นอยู่ในในปะการังที่เกิดจากการทำบามนี่แหละที่อีกอย่างหนึ่งผลของการทำบามเนี้ย
อืม อืม อืม
พวกเราไม่ต้องเลี้ยงหอย
อืม
หอยแมงภู่นะ ไม่ต้องเลี้ยงเพราะว่าซากเนี้ยมันหอยก็จะมาเกาะไว้
อ๋อ
อ่าแล้วถึงเวลาก็ดำตัด
<laughs> ง่ายดี
อ่าจากมานี้แล้วก็เอาไปเป็นอาหารให้ให้กับนักท่องเที่ยวอีก
เออ เออ
แล้วลูกจะโตกว่าเพราะว่ามันต้องค้างปีนี่
เออ
มันมีเวลาอยู่นิ่งนานทำให้เรามีอาหารที่ที่ที่แบบไม่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
เออ เออ
ก็ได้อาหารไปพร้อมๆกันหลายๆด้าน
เนี่ย คือถ้าใครจะมาจริงๆแนะนำคืนเดือนมืดนี่จะจะเห็นความสวยงามของที่นี่สวยมากถ้าคืนเดือนสว่างก็ปลาหมึกมันจะไม่ค่อยมาใช่ไหมพี่มันจะไปเล่นตรงไหนก็ได้ใช่ไหมเออ
ใช่เพราะว่าการที่มีแสงกว้างจากดวงจันทร์นี้ทำให้เขาเขากระจายไปทั่วได้
โอ้มีนกด้วย
มีด้วยครับนกด้วย
มีมีมี
มีนกมาเกาะ <laughs> ดูดิ
เอ่อมารออ่ะ
เฮ้ยมารอกินปลาเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้เห็นปะ
ก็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 เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่
<laughs> เฮ้ยแม่งอย่างเจ๋งอ่ะ แล้วมันรอกินแล้วนะแล้วมันไม่หนีคนด้วยนะ
ฉลาดอ่ะ ก็
ไปละเออ
หน้าที่เขาเลยเราก็ต้องบริการเขาอะ
ไม่เราอยู่กันมาหลายปีแล้ว
เออ
และหลังจากการบามหมึกนะครับ สิ่งที่ Amazing ที่สุดในทริปนี้ก็คือทะเลเรืองแสงครับ คุณพ่อกับพี่คนขับเรือเนี่ยพาเราวนไปจุดที่สวยที่สุดเลยนะ แล้วใช้สวิงตีน้ำขึ้นมาให้เห็นทะเลเรืองแสงแบบนี้เลย
โหมันคืออะไรกันเนี่ย สวยมาก โหนี่ลากยาวเลยเนี่ย โอ้ตรงนี้เยอะมากลากยาวเลย โห โอ้ยสวย เอาจริงผม Amazing มากอะเนี่ยโคตรว้าวอ่ะ นี่คือทะเลเรืองแสงที่จังหวัดชุมพรฮะ หูสวยได้แบบนี้เลยอ่ะจริงๆ กลับมาแล้วครับ โอ้โห Amazing มากจริงๆ โคตรสวยเลย เดี๋ยวเราได้ปลาหมึกมา มันไม่เยอะมากครับ แต่เดี๋ยวให้คุณแม่ทำให้กิน แอบมาดูคุณแม่ในครัวครับ กำลัง ทำ มื้อดึกให้เรากิน นี่ ปลาหมึกสดๆ โอ้โห สดขนาดไหนดูที่เนี่ยเห็นไหมเออดูดิดูดิเออ
ดุบดิบเลยนะ
เห็นไหมพอพอพอจิ้มมันทีเห็นไหม
เออดุบดิบดุบดิบมันยังเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่ายังมีเซลล์อยู่ไง
พอพอจิ้มมัน อืมใช่ เตรียมยุบยิบเลยอ่ะ โอ้ย น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อืม
ไปเดี๋ยวไปนั่งรอกันดีกว่า มาแล้วมาแล้ว
แล้วพอกรุบกริบจ้า
นี่นะครับ มื้อดึกของเราคืนนี้ ปลาหมึกสดๆ เป็นซาซิมินะจ๊ะ คุณแม่ทำให้ทาน อืม อร่อยมาก นี่นะครับ เป็นไง สดๆแล้วนะจ๊ะ อร่อย นอนหลับฝันดีแล้วครับคืนนี้ เรากำลังจะ ออกเรือไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ โดยมี ฝีพายเป็นพี่ติ๊ดนะฮะนี่ แต่จริงๆคือเดี๋ยวติดเครื่องไป <laughs> โอ้ยบอกให้นี่ให้ดูบรรยากาศนี่ฟ้ายามเช้า บรรยากาศดีมาก นี่หน้าบ้านเราเองนะฮะ
ตรงนี้เป็นถ้ำพระจีนเมื่อก่อนอ่า
อ๋อ
จะมีเรือสำเภาจีนมาจอดบางคลื่นบางลมแถวนี้ครับ
อ๋อ
อ่าเมื่อก่อนจะมีพระจีนตั้งอยู่องค์หนึ่งอันนี้คือแพลงก์ต้นนะ
เหรอ อ๋อนี่แพลงก์ตอน
แพลงก์ต้นมันดบ
กลางวันเราจะเห็นเป็นแบบนี้
ครับอ่ามันดบครับ
มันดบคืออะไรฮะ
อ่ามันมีชีวิตก็มันมันแก่ครับ มันแก่มันก็ตาย
อ๋อ
อีกที่หนึ่งที่พี่ติ๊ดพาเรานั่งเรือไปและผมชอบมากก็คือที่หาดลกกำครับ คือเป็นหาดลับๆเลยครับ ไม่มีคนไม่มีไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำแต่น้ำทะเลใสมาก ซึ่งจริงๆที่เนี่ยขับรถเข้ามาทางปกติได้นะ ปัก จี พี เอส ไปกันได้ครับ
นี่หาดนกกำนะฮะ โอ้โห น้ำใสๆของที่นี่นะครับ ให้ดูความใสของน้ำเห็นปะ มันมีแสงวิบวับวิบวับขึ้นมาเลยอะ นี่หาดยามเช้านะครับ มันก็จะใสๆแบบนี้นะฮะ เจ้าตัวนี้คือแซลมอนนะครับ คุณพ่อคุณแม่แม่ปูนกับพ่อเสน่ห์เขาเลี้ยงไว้
หลังออกจากอ่าวครามเรามีแวะไปอีกที่หนึ่งครับอัศจรรย์ที่เที่ยวชุมพรเหมือนกัน ชื่อว่าคลองหินดำครับเขาจะเป็นคลองหินหน้าตาประหลาดแบบนี้แล้วมีน้ำใสๆจากธรรมชาติไหลผ่านครับบรรยากาศดีนะลงไปชิลได้ถ่ายรูปได้ครับแนะนำให้แวะเลย
วันนี้อยู่ที่คลองหินดำนะครับ จังหวัดชุมพร
เป็นทริปที่ผมชอบมากๆทริปหนึ่งเลยครับชุมพรเนี่ยเจอแต่ความว้าวแบบเฮ้ยประเทศไทยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ยแล้วเฮ้ยอีกทั้งทริปครับรายละเอียดค่าที่พักต่างๆขึ้นไว้ดูกันตามนี้นะใครจะไปเนี่ยดูพยากรณ์อากาศกันดีๆนะครับโทรสอบถามที่พักเอาก็ได้จะได้เที่ยวสนุกๆเจออะไรว้าวๆแบบที่เราเจอด้วย